สวัสดีค่ะ Gypso รามิตาค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณโตตี้ สวัสดีพี่จอนแล้วก็สวัสดีทุกๆคนในงานด้วยค่ะ สบายดีกันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอโทษมากมากมากที่ไม่สามารถไปร่วมงานได้ในวันนี้ค่ะ แต่ว่าอยากไปงานมากๆ แต่วันนี้ติดธุระจริงๆขอโทษมาณที่นี้ด้วย และอยากจะบอกว่าเสียดายมากที่ไม่ได้ไปด้วยค่ะ ทำอีกวันหนึ่งทันไหมอะ กิจกรรมยามว่างทำทุกอย่างเลยค่ะ ก็ทุกอย่างที่คิดออกว่าจะทำได้ ก็ชอบวาดรูป ชอบฟังเพลง ก็มีฝึกดนตรีบ้างค่ะ แน่นอนที่สุด อันนี้คาดว่าเป็นกันทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทั้งงานคือชอบช้อปปิ้งณวันที่มีเงินค่ะ ชอบช้อปปิ้งมากค่ะ ประทับใจตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะพอก่อนที่จะมาเริ่มถ่ายทำเนี่ย คือมีพี่เขาเอา storyboard มาให้อ่าน คือชอบตั้งแต่เนื้อเรื่องทุกอย่างที่เขาตั้งใจไปหาข้อมูลเรามาทำให้ แล้วก็การถ่ายทำสนุกมากค่ะทำงานกับทุกคนสนุกมาก แล้วพอออกมาได้มีโอกาสเห็นผลงานแล้วบ้างตอนนี้ ก็มีความสุขกับผลงานเช่นกัน ก็มีความสุขทุกกระบวนการเลยค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆที่เลือกมาเป็น Presenter ค่ะ ประทับใจ Sonic หนึ่งเลย อย่างที่แรกเห็นก็คือเรื่องของดีไซน์แบบมอเตอร์สปอร์ตคือชอบมากสวยทั้งภายนอกภายใน แล้วก็อันนึงที่ชอบมากๆเลยคือดีไซน์ของประตูด้านหลังประตูวิเศษที่เปิดจากด้านบนค่ะ ทุกคนต้องลองจริงๆ ใช้แล้วสนุกมาก แล้วก็ ประทับใจเรื่องของถึงแม้จะเป็นรถเล็กอะค่ะ สามารถบรรจุของได้เยอะมากๆ ส่วนตัว Gypso เองเป็นคนที่หนึ่งชอบช้อปปิ้งค่ะ แล้วก็ชอบพกของ เยอะตลอดเวลาต้องหิ้วกระเป๋าอย่างน้อย2ใบขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นการขาดอะไรไม่ได้ของ Gypso ทำให้รู้สึกว่าเหมาะจังเลยที่มีรถที่สามารถใส่ของได้เยอะขนาดนี้ ชอบมากๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆ คือเกียร์อัตโนมัติ 6 speed ที่เป็น toggle switch ค่ะ คือรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ขับเหมือนเล่นเกม ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เลือกมาเป็นตัวแทน Sonic ในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ เนี่ย so me what is so you?